ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ชาวจังหวัดนครราชสีมา กับผม นายวินัยศิลาเลิงนายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนนครราชสีมาผอ.ข่าวพลังไทยทีวีนิวและทันข่าว การเมืองทีวีนิวออนไลน์ วันนี้อยากจะแนะนำพี่น้องผู้นำท้องถิ่นทุกท่าน และชาวบ้าน ที่กำลังจะมีการเลือกตั้งผู้นำท้องถิ่นด้วยกัน หลายๆครั้งที่ผมได้ดำเนินการ ทำหน้าที่สื่อมวลชนเป็นระบอกเสียงให้แก่ชาวบ้านเกือบ สี่สิบ ปี ในฐานะสื่อที่ ทำหน้าที่เป็นจิตอาสาด้าน การช่วยเหลือทั้งชาวบ้านและผู้ที่ได้รับการละเมิดสิทธิที่ดินและคุกคามชีวิต วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่อง ผู้นำท้องถิ่นที่มีการ ได้ รับใช้ประชาชนมาแล้วและจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่น ทั่วโคราช เก้าสิบ กว่าแห่งด้วยกัน ด้วยคำที่ผมจะแนะนำและคำเตือนสำหรับผู้นำชุมชนที่ ได้ทำหน้าที่และ ประชาชนที่ ต้องทำหน้าที่ในการรับข้อมูลข่าวสารแต่ผู้นำนั้น จะให้ข้อมูลข่าวสารหรือไม่นั้น อยากให้ท่านพิจารณา พี่น้องที่จะมีการเลือกตั้ง การที่เป็นผู้นำ ผู้นำท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศมนตรีหรือนายกอบตต่างๆเนี่ย ทุกครั้งนะครับไม่เคยเห็น สภาที่มีการประชุมทุกครั้งในการที่จะ นำสื่อ มาร่วมเสนอข่าวหรือ บันทึก ไลฟ์สด ซึ่งเราอยากจะแนะนำนะครับว่าการที่สื่อที่มีการ ทะเบียนการจดถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อที่ที่เราอยากจะแนะนำนะครับ สื่ออย่างนี้ที่มีการจดนะครับนี่คือพลังไทยนิวสื่อซีพิมพ์นะครับแล้วก็อันนี้อีกหัวหนึ่ง สื่อทันข่าวการเมือง นะครับสื่อตีพิมพ์ ดังนั้นปัจจุบันนี้ต้องมีหัวหนังสือและถูกต้องในการนำเสนอเป็นสื่อที่จะเข้ามีบทบาทเข้าไปทำเสนอข่าว นะครับและ ทำทะเบียนในการห้างหุ้นส่วน พลังไทยทีวีเรียกว่าทั้งทำโทรทัศน์ถ่ายทอดทั้งทำเกี่ยวกับสื่อออนไลน์หลายๆอย่างที่ควรจะมี นะครับให้ผู้นำ ท้องถิ่น ที่เชิญสื่อ ไปร่วม การทำไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวนี้มีกล่องกล่องจะตั้งแล้วก็ไลฟ์สดนะครับซึ่งสื่อยินดีที่รับใช้ นะครับเพื่อให้ท่านได้มี สิ่งดีๆให้กับประชาชนในการแสดงความบริสุทธิ์ในการที่สามารถเปิดเผยในการประชุมสภาเสนอญัตติงบประมาณแผนพัฒนา ยุทธศาสตร์แผนพัฒนาชุมชนที่ชุมชนมีส่วนร่วม พี่น้องครับ วันนี้ผมอยากให้ท่านพิจารณานะครับว่า ในองค์กรหน่วยท้องถิ่นนั้นนะครับ อยากให้เขาได้รู้บทบาทที่ต้อง นำสื่อที่มีสื่อที่ถูกต้องตามกฎหมายเข้าไปมีส่วนร่วมในการเสนอนะครับทางนั้นทางสมาคมและสื่อเนี่ยก็อยากจะนำนะครับว่าสื่อที่เข้ามาเนี่ยมีบทบาทที่ช่วยทั้งไลฟ์สด TikTok หรือเพจ Facebook หรือทำข่าวใน YouTube แล้วก็ทำข่าวที่มีในสังกัดเว็บไซต์ต่างๆที่เรามีการนำเสนอให้เป็นข่าวอีกชุดนะครับไลฟ์สดอีกชุดทั้งสองชุดทั้งเพจทั้ง TikTok เพื่อให้ให้ท่านได้รู้ว่าเรายินดีในการเป็นจิตอาสาดังนั้นผู้นำท้องถิ่นไม่เคยนะครับที่จะ เรียนเชิญสื่อที่เป็นสื่อสีขาวสื่อจริงสื่อที่มีหัวหนังสือถูกต้องตามกฎหมายแต่ บอกนะครับว่า ท่านไปแต่งตั้งเครือญาติใน พี อาร์ ประชาสัมพันธ์แล้วก็ตั้ง อยู่ในการงบประมาณใช้จ่ายให้กับบุคคลคนนั้นก็คือเป็นลูกจ้างในการถ่ายทำ พี อาร์ คือกิจกรรมของท่านเล็กนะครับเพื่อ ทำให้อยู่ในลักษณะการส่งข่าวสารกลุ่มไลน์เท่านั้นเองพี่น้องครับมันเป็นเรื่องที่เราอยากจะให้พี่น้องได้พิจารณาว่าผู้นำ ท้องถิ่นนั้นมีวิสัยทัศน์กว้างหรือไม่ ดังนั้นขอแนะนำนะครับว่าท่านต้องควรจะมีจิตสำนึกในการที่นำเสนอความจริงเพื่อให้สมาชิกมีโอกาสได้เปิดเผยการเสนอการที่จะของงบประมาณในการทำสิ่งต่างๆนะครับการที่เรานำเสนอยติต่างๆนายกเสนอเองทำเองนะครับบางอย่างก็ใช้เชิงนโยบายเกมโกงนะครับไม่ว่าทำถนนเพียงไม่ถึง ห้าแสน สองแสน สามแสนเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจผิดของสตน ซึ่งสิ่งต่างมันเทคนิคของผู้นำที่ที่เขาใช้นโยบายกันและเอาเครือญาติมารับเหมาสภาผู้รับเหมาด้วยกัน ดังนั้น ผู้นำประเภทแบบนี้จึงปกปิดไม่อยากให้นำเสนอในที่สภาในการประชุม ทุกครั้งนะครับจึงเตือนนะครับถ้าพี่น้องชาวบ้านได้เห็นพฤติกรรมอย่างนี้หรือลูกจ้างพนักงานได้เห็นอย่างนี้นะครับท่านตัดสินใจนะครับพิจารณาเลือก ตั้งบุคคลเหล่านี้หรือไม่ ดังนั้นการตรวจสอบของการที่เราแสดงความวิสัยทัศน์นโยบายต่างๆที่กล่าวการหาเสียงการสมัครเลือกตั้งเนี่ย มันไม่ได้มีบทบาทในการที่ทำความจริงให้เขาได้ตรวจสอบดังนั้นการเวลาไปขอคะแนนขอคะแนนชาวบ้านขอความ ชื่นชมให้ท่านรับใช้จริงอย่างจริงจังแต่ไม่สามารถจะตรวจสอบได้และไม่สามารถที่จะเอาสิ่งดีๆให้พี่น้องได้รู้ได้นะครับผู้นำที่ดี นะครับควรจะมีวิสัยทัศน์กว้างพื้นที่ตรงไหนมีกิจกรรมมีของสิ่งเช่นผลิตภัณฑ์โอท็อปต่างๆเนี่ย มีกิจกรรมงานก็เชิญสื่อไปนะครับสื่อที่มีสังกัดถูกต้องและมีในการที่นำเสนอให้ท่านนะครับด้วยจิตอาสาไม่ได้เรียกค่าตอบแทนแต่ถ้าเป็นการประชุมสภาหรือไลฟ์สดต่างๆนั้นเราจะนำกล่องเรียกว่ากล่องไลฟ์สด แล้วก็เพจ ไลฟ์สดทุกๆครั้งนะครับแล้วก็มีข่าวย้อนหลังมีข่าวลง YouTube ลงในสื่อ ต่างๆที่ที่เรามีในสังกัดก็ทำให้ฟรี พี่น้องครับเราพยายามที่จะเข้าไปแต่บางครั้งในท้องที่ ท้องถิ่นกับแสดงวิสัยทัศน์แคบ ไม่เคยที่ใช้สื่อมีส่วนร่วมนะครับและอยากจะเตือนนะครับถ้าท่านมีความบริสุทธิ์ใจเป็นนายกเทศมนตรีหรือเป็นนายกอบตนะครับท่านกลัว ท่านก็สามารถตรวจสอบได้ว่าสื่อจริงสื่อปลอมแบบไหน นะครับท่านขอตรวจสอบบัตร บัตรสื่อสังกัดไหนหมดปีไหน ท่านตรวจสอบเลยครับถ้าท่านคิดว่าต้องการสื่อจริงสื่อแท้ตรวจสอบหมดหรือยังอยู่ในสังกัดไหนนะครับเป็นประจำศูนย์จริงหรือไม่ ดังนั้น ทุกท่านมีสิทธิ์ตรวจสอบเขาแล้วก็ ให้เขาได้เป็นศึกษาทำสื่อถ้าเป็นบัตรจริงและเป็นสื่อจริงหรือมีหัวหนังสือจริงหรือเป็นตัวแทนจริงดูบัตรเรียบร้อยท่านก็ให้โอกาสเขาทำหน้าที่สื่อนะครับเพราะว่าทุกครั้งนะครับที่เราไปสังเกตเราไปเยี่ยมจะหลีกเลี่ยงสื่อที่จะไปติดตามผลงานต่างๆไม่ว่าจะทำถนนหนทางไม่ว่าจะทำบ่อทำสิ่งที่ใช้เครื่องรถใช้ประจำส่วนตัวใช้สิ่งที่เป็นเพศหลายอย่างที่เราจะไปสอบถามแต่กลับต้องหลีกเลี่ยงนะครับมีหลายเพศอย่างนี้นะครับเรียกว่าผู้นำท้องถิ่นที่มีมีความโปร่งใสหรือแสดง ความบริสุทธิ์พี่น้องครับ วันที่สิบเอ็ดนี้ท่านควรตัดสินใจอย่างไรท่านเคยได้รับข่าวสารจาก ผู้นำท้องถิ่นนี้หรือไม่ เคยแสดงวิสัยทัศน์ให้ชาวบ้านมีส่วนรู้ส่วนเห็นหรือไม่ ถ้าไม่ไม่นะครับท่านตัดสินใจได้เลยครับ อย่าเลือกเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถจะจับผิดหรือเอาความผิดในการแสดงความโปร่งใสก็ได้นะครับมันเป็นเชิงนโยบายในแรกๆที่บอกแล้วตรวจสอบได้นะครับรับใช้พี่น้อง ให้กระจ่างแจ้ง นะครับท่านดูง่ายๆนะครับการข่าวสารต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่เขาต้องแสดงว่าเขาใช้งบประมาณอย่างไรในการพัฒนาไม่ใช่วันนี้ชาวบ้านขอทำขุดคลอง ขุดสระ แต่ไปทำซอยถนนครับเอางบที่ค้างหรืออยู่ที่ยังไม่ทำเอาไปทำอย่างอื่นหมด บางทีก็ไปทำพื้นที่ที่ที่เป็น เครือญาติหรือญาติพี่น้อง บางครั้งก็ทำเทียงซอยๆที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 เพื่อลดนะครับให้การตรวจสอบของสตงประเภทนี้นะครับท่านจับได้เลยครับท่านอย่าเลือกบุคคลแบบนี้เตือนเลยฮะนายกเตือนเพราะว่าเราต้องการคนที่มีความรับใช้พี่น้องประชาชนพัฒนาให้ประชาชนได้เชื่อมใส ศรัทธา นะครับดังนั้นวันนี้อยากจะเตือนนะครับท่านต้องติดต่อติดต่อเราได้นะครับ นายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนมีสังกัดสื่อหลายหลายของหลายสังกัดนะครับที่เราจะบอกได้ว่ามีสื่ออ่าอ่าคือข่ายหลายหัวหลายสังกัดนะครับเป็นตัวแทนหากท่านต้องการหนังสืออย่างนี้ท่านเห็นหนังสือนี่ฮะ ขอร่วมประชาสัมพันธ์ส่งมาให้ท่านนะฮะท่านติดต่อเราได้เลยครับ เรายินดีครับ เพราะว่าเราต้องการ ให้พื้นที่ของท่าน มีสิ่งดีๆได้รับรู้เผยแพร่นะครับเขามีสิทธิ์ที่มาเยี่ยมเยียนเหมือนหนองหนองกกนะครับผลิตภัณฑ์ซื้ออ่าเพื่อผ้าหนองกกนี่ก็ผิดผ้าเสื้อโยนผ้า ผ้าฝ้าผ้าต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาศึกษามาเยี่ยมเหมือนด่านเกวียนเขาก็มีการเผยแพร่ในการทำผลิตภัณฑ์รูปปั้นต่างๆเขาก็การเผยแพร่แล้วก็มาเวลาประชุมเสนอยติการเสนองบประมาณต่างๆสมาชิกต้องการเสนอก็ต้องมีการถ่ายทอด ไลฟ์สดหรือให้สื่อจริงตัวจริงเป็นสื่ออ่าที่เป็นเจ้าของหัวหนังสือจริง ไม่ใช่สื่อเทียมนะครับ เพราะการที่ที่จะมีทะเบียนอย่างเงี้ย ห้างหุ้นส่วนกว่าจะจดต้องเสียภาษีนะครับแต่เราไม่ได้เรียกค่าตอบแทนเพราะอยู่ที่ความพอใจท่าน จะมีงบหรือไม่มีงบเรายินดีเพราะชาวบ้านบางครั้งเขาร้องเรียนเขาอยากให้สื่อเข้ามีส่วนร่วมชาวบ้านก็มีส่วนร่วมท่านยินดีนะครับโทรมาหาเราได้นะครับเพราะว่า เราจดนะครับถูกต้องการทั้งถ่ายทอดทีวีถ่ายทอดออกทีวีสื่อออนไลน์ต่างๆในเอกสารที่ที่เรามีให้ท่านเนี่ยเรื่องจริงท่านต้องตรวจสอบนะครับไม่ใช่สื่อประเภทที่แอบแฝงใช้สื่อใหญ่ๆนะครับแล้วก็มาลงเฟซธรรมดาแล้วก็ขอค่าตอบแทนสูงดังนั้นท่านพิจารณาเองนะครับวันนี้ผมอยากเตือนพี่น้องที่ทุกท่านที่กำลังเลือกผู้นำที่ดีๆในการที่จะพัฒนาและก็แสดงวิสัยทัศน์ในการเสนอข่าวสารนะครับในการให้การตรวจสอบได้แจ้งผู้สูงอายุได้รับเบี้ยหรือถูกต้องไหมติดตามอย่างไรให้เขาได้รู้นะครับวันนี้ผมนายกสมาคมสื่อพิมพ์สื่อสารมวลชนแปดสมัยเนี่ยเป็นบก.พลังไทยทีวีและการเมืองแล้วก็ข่าวที่ผมมีในสังกัดของผมเนี่ยทำมาเพื่อเป็นจิตอาสากิจกรรมงานที่ผมทำก็เป็นสิ่งที่ผมเป็นระบอกเสียงให้พี่น้องหากท่านต้องการรับเรื่องร้องเรียนหรือไม่เป็นธรรมติดต่อเราได้นะครับ ดังนั้นเราก็จะเสนอสิ่งที่ไปช่องทางให้ถูกช่องทางที่ไม่ได้รับความเทียมเราเสนอให้ท่านติดตามเราก็เป็นเพื่อให้แก่ท่านโดยที่ไม่หวังตอบแทนอะไรสิ้นนะครับแต่ท่านต้องพิจารณานะครับในการเลือกตั้งวันที่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยผู้นำเคยเสนอข่าวสารหรือเคยแจ้งไหมหรือเอาเฉพาะเครือญาติเข้ามาทำงานในกลุ่ม เทศบาลกลุ่มอบตหรือเอาเป็นเครือญาติในการทำประชาพันธ์เล็กน้อยนะครับไม่เคยเชิญสื่อจริงสื่อที่เขามีสังกัดสื่อเขามีทะเบียนถูกต้องไม่เคย นะครับเพราะสิ่งต่างๆนี้แสดงให้เห็นว่าผู้นำท้องถิ่นไม่แสดงวิสัยทัศน์ให้ประชาชนรับรู้ความโปร่งใสที่ท่านอยากให้ท่าน รู้ว่าท่านนั้นได้แสดงวิสัยทัศน์จริงและเป็นผลดีกับท่านไม่ใช่ว่าท่านมีป้ายใหญ่ๆทรงพระเจริญ นะฮะงาน พระบรมพระชนมพรรษาหรืองานเฉลิมพระเกียรติงานต่างๆพวกเนี้ยถ้าขึ้นป้ายขึ้นป้ายสองสามป้ายท่านตั้งงบประมาณแพงกว่าสื่อที่ที่ท่านเชิญสื่อมาทำข่าวนะครับ ผมเจอมาเยอะนะฮะแล้วก็ไม่ได้ตรวจสอบว่าคุณใช้งบตรงนี้เท่าไหร่นะครับแม้คุณจะไปจัดกีฬาไปจัดสนามบอลจัดอะไรต่างใช้งบเป็นแสนๆ เพราะงั้นชาวบ้านเขาไม่รู้นะครับเราทำอะไร เราต้องรู้แก่ใจ นะครับผมเตือนนะครับเพราะว่าวันนี้ผมในฐานะสื่อเป็นจิตอาสาอยากให้ผู้นำท้องถิ่นมีวิสัยทัศน์กว้างแล้วจะเป็นผลดีแก่ท่านและทุกคนในชาวบ้านเขาก็จะชื่นชอบท่านนะครับเพราะว่าเราไม่เรียกว่าสร้างภาพแต่เราสร้างสิ่งดีๆให้เขาได้รับรู้ว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรเรามีการประชุมสภามีสมาชิกเสนอยติของงบประมาณการพัฒนาอะไรบ้าง ทั้งนั้นครับเตือนครับหากท่านกระทำพบมิตรหรือไม่แสดงวิสัยทัศน์นะครับบางทีท่านไปมุบมิบ โกงท่านกลัวต่างๆนะครับกรรมมีจริงนะฮะกรรมตามสนองมีจริงมีข่าวหลายอบตท้องถิ่นมีครับซึ่งผมประสานงานปปช รู้แต่วันไหนถึงเวลาเรานะฮะเราเสนอข่าวถึงท่านนะครับเรารู้ว่าท่านเนี่ยมีคดีมีการ โกงหรือยักยอกนะครับสิ่งต่างๆในการขบวนการทำนโยบายไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการพัฒนาถนนทุกอย่างตรวจสอบแล้วเป็นการที่ทำให้ผิดปกติของการที่ทำหน้าที่ของท่านผมเล่นแน่ครับวันนี้ผมขอเพียงเท่านี้พบกันนะครับหมายเลขโทรข้างๆนะครับเอกสารต่างๆตรวจสอบได้และทุกท่าน ทุกท่านที่จะ มาติดต่อก็ติดต่อได้นะครับผมชื่อนายวินัยศรีเลิงหรือติ๊กเมืองโคราชปกพอข่าวพลังไทยทีวีทีวีและทันข่าวทีวีออนไลน์ครับวันนี้ขอจบเพียงที่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ